โอเคสำหรับ อี พี ต่อมานะครับ อย่าง การทำ เมื่อเราทำเรียบร้อยติดตั้ง test เรียบร้อยแล้วเราได้แอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ button นะครับ button button ก็คือปุ่มกดนะ ก็ลากมาเลยนะครับ ลากมาแบบนี้เลยนะ ทีนี้ในส่วนของอของผมที่ที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวขอดูตัวอย่างนะครับนี่ฮะ ของผมเนี่ยก็จะมี button นะครับ button แล้วก็มีตัวที่เป็น text box นะครับ แล้วก็มี label ที่ใช้เป็นตัวอย่างสนทนา มีระบบควบคุมเต้นแล้วก็ตั้งค่านะครับ ตัวนี้ ก็เราก็จะทำนะครับออกมานะ ก็คือในส่วนของอาการควบคุมและการตั้งค่าการเต้นอะไรเงี้ยนะครับ เราต้องไปเรียนในส่วนของการทำหุ่นยนต์ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของแอปตัวนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกันกับหุ่นยนต์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือหุ่นยนต์สั่งงานผ่านแอปนั่นเองนะครับ แต่ว่าในส่วนของเราก็ยังไม่ได้ใช้หุ่นยนต์ก็ทำแค่ปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคไหมครับ โอเค ทีนี้เมื่อเราได้ปุ่มแล้ว ปุ่มนี้ก็คือปุ่มการสนทนานะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือปุ่มให้เขารับคำสั่งเสียงนั่นเองนะครับ การสนทนา ทีนี้ขนาดของปุ่มเราเลือกได้นะครับว่าต้องการให้ปุ่มนั้นมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดอะไรยังไงแค่ไหนนะครับ ก็เลือกที่ตรงนี้นะครับผม เอาเป็นพิกเซลก็ได้ครับ ห้าสิบ ลองดูครับ อ่า เริ่มสวยขึ้นนะครับ แล้วก็เลือกแบบ shape นะครับ shape ของปุ่มเป็นแบบ อ่า แบบนี้นะครับ มีขอบลบขอบเล็กน้อยนะครับ โอเค ทีนี้ตัวหนังสือจะใช้ใหญ่ขึ้นหน่อยก็เลือกตรงนี้นะครับ อ่ะ พอ ทีนี้ตัวต่อมานะครับ ที่เราต้องเข้าใจก็คือ layout นะครับ layout layout ก็คืออ่าการจัดระระบงระเบียบนะครับ แนวแกน x แกน y horizontal กับ vertical นะครับ ก็ลองดูนะครับว่า horizontal เป็นยังไงนะครับ เป็นการจัดระเบียบด้านข้างนะครับ อย่างเช่น ผมต้องการใส่ข้อความ เห็นไหม ผมต้องการใส่ข้อความอีก อ่า มันก็จะจัดเรียงไปด้านข้าง แต่คุณต้องใส่ในลักษณะของการ อ่า เขาเรียกว่าใส่เข้าไปข้างในของ อ่า นี่ครับ horizontal นะครับ ก็เดี๋ยวเอา ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ อ่า ตัวนี้ไม่เอาดีกว่าครับ เอาสักประมาณ สองร้อย อ่า สองร้อย พิกเซล นะครับ โอเค ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แล้วก็ความกว้าง ความกว้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เต็มไปเลย อ่า แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็เปลี่ยน label พวกนี้เป็นข้อความที่เราจะเขียนเข้าไปนะครับ อย่างเช่นคำสั่งนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ คำสั่งตัวอย่างคำสั่งนะครับ ตัวอย่างคำสั่ง ตามสั่งแล้วเนี่ย โอเค ตัวอย่างคำสั่งนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ อย่างเช่น สวัสดี อ่า ตัวนี้ก็จะใส่เป็น เอ่อ อะไรนะ ตัวอย่าง เดี๋ยวขอดูตัวอย่าง คิดตอนนี้ไม่ออก ปิดนะครับ ปิด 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 การสนทนา เอาทำง่ายๆก่อนนะครับ ปิดการสนทนาก็คือว่าเราจะยก เราจะหยุดการสนทนาไว้ก่อนนะครับ ก็คือการสนทนาเวลาเราสนทนาเรียบร้อยนะครับ ผู้โต้ตอบเรียบร้อย เขาก็จะทำการรันการสนทนาขึ้นมาใหม่นะครับ คือเอาง่ายๆ คือเขาจะเรียกการสนทนาขึ้นมาใหม่ เพื่อรับฟังคำสั่งเสียงของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในส่วนของผมก็จะใช้ลักษณะของ คำสั่งเสียงนี่แหละในการปิดนะครับ ปิดการสนทนาก็คือปิดตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วเขาจะอยู่หน้าปกตินั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ ตัวที่เรียกว่า text box นะครับ text box ผมใส่ text box เข้าไป text box นี้นะครับ ก็จะแสดงข้อความที่เราพูดนะครับ ถ้าเราพูดอะไรเข้าไป มันก็จะแสดงข้อความนั้นๆขึ้นมานะครับ text box ก็ ตรงนี้ให้ลบออกนะครับ ไม่งั้นจะขึ้นข้อความแสดงนะ ถ้าเราไม่ต้องการให้ขึ้นข้อความแสดงเราก็ลบออกซะนะครับ ตรงที่เป็น ตรงนี้นะครับ เป็นข้อความหรือเราจะพิมพ์ก็ได้นะครับว่า แสดงข้อความอะไรประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เราก็ใส่คำสั่งต่างๆเนาะ เดี๋ยวขอดูอีกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอีก อ๋อ ก็มีในส่วนของ การเรียกใช้ text to speech speak นะครับ speak ก็คือเสียง อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามี ตัวไหนที่เราต้องใช้นะครับ ก็น่าจะเป็นเซนพวกเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ อ่า พวก clock นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยใช้ เอา เอา text to speak ก่อนนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ media นะครับ หมวดของ media นะครับ แล้วก็ speech อ่า recognizer อ่า recognizer นะครับผม โอเค อ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผม โอเค Text to speech แล้วก็มีสองส่วนนะครับ ตัวนี้จะเป็น interface ที่ไม่มีตัวตน ไม่มีรูปร่างให้เห็นนะครับ แต่มีตัวตนมีการใช้งานนะครับ เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ไม่มีอยู่ในหน้าจอนะครับ อ่ะทีนี้นะครับการใส่คำสั่งไปที่บล็อกนะครับ กดที่บล็อกตรงนี้นะครับ อ่านี่หน้าดีไซน์กับมาหน้าดีไซน์นี่หน้าบล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้คำสั่งที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ก็จะมีคำสั่งที่เรียกว่า ไปที่บล็อกคำสั่งนะครับบล็อกบล็อกบล็อกคำสั่งก็จะเป็นในส่วนของภาษาสเก็ตหรือว่าบล็อกต่างๆนะครับ ตัวนี้ นะครับก็คือการคลิกนะครับ การคลิก touch down ก็คือกดลงไป อันนี้ touch up ก็คือปล่อยขึ้นมานะครับ แต่เราจะใช้ basic เลยเป็นการคลิกนะครับ คลิกน่าจะเป็นเหมือนกับ touch ลงไปนะครับ โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องการให้เกิดอะไรขึ้น เราจะให้ในส่วนของ เรียกใช้งานของตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ speak recognizer อะไรเงี้ยนะครับขึ้นมา ก็คือเรียกเขาขึ้นมานะครับ เพื่อให้เขาทำงานนั่นเองนะครับ เราเรียกเรียกเขาขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ พอเรียกเขาขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องใส่นะครับในส่วนของตัว เกิดอะไรขึ้น อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ต้องขออภัย เมื่อกดแล้วตัวนี้ น่าจะมีตัวทำงานนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ โทษทีครับ ตัวนี้ทำงาน ส่วนตัวนี้เป็นหยุดทำงานนะครับ เมื่อเรียกเขามาแล้วนะครับ เราเขาก็จะรอคำสั่งนะครับ นะรอคำสั่งก็คือ ตัว after นะครับ เป็นตัวที่เราพูด ไปแล้วนะครับ เราพูดออกมาเรียบร้อยแล้ว หรือไม่มีเสียงแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มทำการ detect นะครับ ค่าเสียงเป็นข้อความนะครับ เสียงที่เราพูดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวนี้ ทีนี้ให้ไปแสดงข้อความที่ไหน เราก็จะให้ไปแสดงที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือ text box นะครับ ก็ไปที่ text box text box text นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ไม่น่าใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ครับ ต้องขออภัย ก็น่าจะเป็น text box text นะครับ เราก็ให้ text box เนี่ยมีค่าเท่ากับข้อความ โทษทีครับผม อ่า ไม่ใช่นะครับ ก็คือให้ text box เนี่ยมีค่าเท่ากับเสียงที่เราพูดเข้าไปนะ เสียงที่เราพูดเข้าไปก็น่าจะเป็นตัวนี้ อ่า โอเคนะครับ เมื่อเราพูดเสียงเข้าไปแล้ว เสียงที่เราพูดเนี่ย มันก็เข้าไปในส่วนของแสดงข้อความแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะลอง test ดูนะครับ test ดูว่าเราพูดเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยขึ้นข้อความไหมนะครับ test ดูในมือถือเลยนะครับอ่ะทำการ build นะครับ build แล้วก็ ทำการ อ่า build เป็น คิว อาร์ code เพื่อจะติดตั้งในมือถือเลยเพราะว่าแอปแอปที่เราจำลองเนี่ยมันมัน มันอ่ามัน run ในส่วนของตรงนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาไม่ได้เขียนโปรแกรมมาหรือว่ายังไงนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้งานจริงเลยครับ เข้าไปที่ ติดตั้งที่มือถือเราเลยนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ คิว อาร์ code ออกมาก่อนนะครับ อ่าโอเคออกมาแล้วนะครับ แล้วก็สแกนแล้วก็ติดตั้งในมือถือแล้วก็ลองดูครับว่ามันทำงานไหมนะครับ เมื่อเรากดปุ่มปุ๊บ มันขึ้นมาให้เราพูดไหม พอเราพูดแล้วข้อความมาแสดงตรงนี้ไหม ถ้าแสดงก็แปลว่าถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ โอเคเนาะ โอเคสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกัน part หน้านะครับ